สวัสดีครับผม วันนี้เราจะไปเวสเกตกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งามวงศ์วานนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่นั่น หารถตู้ไปคิดว่าบางทีจะไปนั่งรถไฟแถวนั้นยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้อะไรใช่ไปก่อน ตอนนี้ก็กำลังจะไปหารถตู้จอยไปครับผม น่าจะอยู่ตรงนั้นคิดว่า ดูมันใส สวยไหมเสียนะครับ เดี๋ยวไปเวสเกตกันแล้วก็จากนั้น น่าจะไปแวะที่ไหนอีก เดี๋ยวค่อยมา
I'm so miss my friends.
อัปเดตกัน ไปหาเพื่อนเขานั่นแหละ ประเด็นกูขี้เกียจไปเลย ทำไมต้องไปหา your friends ทำไม Why you miss your friends?
Huh?
Why you miss your friends?
Ah, Vicky, is you also know this is my watch.
จริง เหรอ
I dry stop walk. I work it here. I miss a lot my friends.
จริงเหรอ
Nelly, Mimi, Sasa.
เอ อไม่มีสิสิ I know miss everybody. I know friends.
So you have no friends.
เสาบัวอยู่โมเสา บัว
You more sour.
เขาโมเสาบัวบางปะอินตอนนี้อยู่ที่จุดหยุดรถประจำทางแล้วครับผม ใช่ไหมแว่น มันก็มีแต่กินเนาะ กินกินเข้าไป กินเยอะๆเวสเกตใช่เซ็นทรัลเวสเกต this one next way ไปเวสเกตครับตอนนี้ขึ้นรถตู้เรียบร้อยโซโบดีขึ้นหน่อย ตอนนี้ได้มีที่นั่ง
ปวดหัว
ไกลมาก ไม่อยากมาเลย
ปวดหัว
ปวดหัวบายค่ะ ไม่ ไม่ตอนเข้าใกล้ถึงเวสเกตละใกล้จะถึงเวสเกตแล้วตอนนี้
Nearly reach.
ตายแล้วเลยสถานีแน่นอนตายแล้ว เลยสถานีเวสเกตอยู่ที่นู่น เลยมาฝั่งนี้ ไม่ได้ยินเขาประกาศ
Huh.
ตาย แล้ว
This is your wrong, not my wrong.
You're wrong.
Huh?
I haven't said I don't wanna come.
You always have friends who wanna come, I said. Master son. ไม่ได้ยินเลยเสียง ตายแล้วเลยมาไกลมาก เลยมาที่ไหนไม่รู้ตอนนี้
You also you also know.
โอ้ยอยากจะบ้าตาย นั่งเลยมาไกลมาก เลยจากเวสเกต ปวดจะปวด โอ้ยไม่น่าเลยขี้เกียจมาแล้วนะ เออเขาอยากมาอยากมาอยาก เตะ ขึ้นมาดู ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้ ตาย ไม่น่ามาเลย ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือมานั่งรอฝั่งนี้ แล้วก็ นั่งกลับครับผมโอ้ตายแล้วหัวจะปวด ผ่านมาได้ไงวะ เจ็บใจจังเลย นั่งคุยเพลินๆไปแล้วลืมดู We sit here where the the public bus also go to Westgate also have
Wait again.
Westgate ใช่เซ็นทรัลเวสเกต this one. Then I go Westgate. Go have a sit. อ๋อจะลง ได้นั่งกลับ ปวดหัว No talk, no talk, wanna hear ไปเลย เกือบไม่รอดแต่เสียตังค์สองรอบ ดูฟังแผนที่เขา ตายละ หัวจะปวด โคตรเบื่อ มีเพื่อนเยอะแยะอยากมาหาเพื่อนโคตรไกลก็อยากมา บอกว่าจะไปโรงพยาบาลบอกว่าอันนี้ ตายละ หลงทางเป็นประทีปประทาตไม่ใช่หลงทางนะ คือ
ใครพูดเยอะแยะ
Because forgot your map. You say forgot here ไม่ใช่ไม่ใช่ I said ใช่ but you say ไม่ใช่ แมปบ้าอะไรบอกให้ผิด I said ใช่ you said here one more. You don't no believe me, always no believe me. ในที่สุดกูก็มาถึงเวสเกตได้ โอ้กว่าจะมาถึงเหนื่อยจะตาย
เขาพูดเยอะแยะ
ผิดด้วย
แล้วแต่สฟู
เวสเกต ไปหาถ่ายอะไรกันเล่น นานมากไม่ได้เข้าเวสเกต นี่ไงทางเข้า ดูดิขี้เกียจมา มันอยากมาทำไม มาเสียตังค์ทำไม สวัสดีค่ะ เจอเพื่อนเขาละ ไอเบก เฮ้ย กูอยากร้องไห้ <laughs> ข้ามาอะไรไม่รู้ เออ go first canteen eat the canteen ไม่ดีเหรอ
ไม่ดี
Why don't eat the canteen? Canteen ไม่เที่ย ฉันจะไปกินโรงอาหารไหม มันจะมาแค่นี้ มันจะมา มาเพื่อนมันสองคน ทำให้กูไม่ได้มีคลิปเยอะแยะวันนี้ จะคุ้มค่าไม่ลงทุนวันนี้ไปเกือบหนึ่งพัน ตายละ